โรงเรียนบ้านทาป่าเปา อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง วันนี้โรงเรียนบ้านทาป่าเปา ขอนำเสนอโครงงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โครงงานอาชีพ การทำน้ำพริกสมุนไพรลำไยหมูอบ โครงงานอาชีพ การทำน้ำพริกสมุนไพรลำไยหมูอบ จัดทำโดย หนึ่ง เด็กชายวสันต์ สุรินทร์เปา สอง เด็กหญิงทติวรดาชัยตะ สาม เด็กหญิงออนปรียาหวันแก้ว คุณครูที่ปรึกษา หนึ่ง คุณครูปทุมพร ยสุยะ สอง คุณครูจุรีรัตน์ ธนเรืองสุวรรณ ลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดลำพูน และเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป แต่ละปีจะมีผลผลิตลำไยออกมาเป็นจำนวนมาก จนทำให้เกิดปัญหาราคาตกต่ำ ถึงแม้ว่าจะมีการนำมาแปรรูปต่างๆ ทั้งในรูปอาหารหวานและคาว ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงได้คิดค้นหาวิธีนำลำไยมาเป็นส่วนประกอบของน้ำพริก ซึ่งเป็นที่นิยมรับประทานของคนทั่วไป ผู้จัดทำได้ศึกษาคิดค้นคว้าหาวิธีการทำน้ำพริกจากผู้รู้ จากห้องสมุด จากอินเทอร์เน็ต และจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านทาป่าเปา การทำน้ำพริกสมุนไพรลำไยหมูอบของเรามีเครื่องปรุงดังนี้ หนึ่ง พริกแห้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก สอง กระเทียม สาม หัวหอม สี่ กะปิ ห้า มะขามเปียก หก เกลือ เจ็ด น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บ แปด หมูอบบด เก้า ตะไคร้ สิบ ใบกระเพรา การเตรียมเครื่องปรุงน้ำพริก
Please stand by.
Operators are standing by. Oh eight, roger. What's the surface temperature?
Please stand.
วิธีปรุงน้ำพริก การบรรจุเพื่อจำหน่าย ขายปลีกกระปุกละ สิบ บาท ขายส่งกระปุกละ แปด บาท การเสิร์ฟพร้อมรับประทาน รับประทานได้กับข้าวเหนียว ข้าวสวย และขนมปัง ควรรับประทานกับเครื่องเคียงน้ำพริกเพื่อให้ได้สารอาหารครบ